โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในโปรเจกต์ดาบพิฆาตอสูรกันต่อ วันนี้เราก็จะกลับมาพูดถึงเหล่าอสูรข้างขึ้นกัน และคราวนี้ก็ถึงลำดับที่ห้านะฮะที่เราจะพูดกันนั่นก็คือเกียโกะจัดได้ว่าเป็นอสูรที่ดูจะแตกต่างจากเพื่อนๆเป็นอย่างมากเลย ไม่ว่าจะทั้งด้านกายภาพหรือแม้กระทั่งด้านนิสัยทำให้มีความโดดเด่นในตัวเองไม่น้อยเลย สมัยยังเป็นมนุษย์นะฮะเกียโกะใช้ชื่อว่ามานางิอาศัยอยู่ที่ชายฝั่งในหมู่บ้านชาวประมง เขาเป็นคนแปลกๆชอบเก็บสะสมซากปลา พ่อแม่ของเขาตายเพราะว่าออกไปหาปลานะฮะ แล้วก็ศพมาเกยตื้นที่ชายฝั่ง แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้มานางิของเราเนี่ยเศร้าแต่อย่างใด กลับยิ่งเพิ่มความหลงไหลในเรื่องของศพให้กับเขาเพิ่มเติมขึ้นไปอีก และเพราะเหตุนี้แหละฮะหมู่บ้านก็เลยแบบรังเกียจมาก เพราะว่ามันทำตัวแปลกๆบอยคอตไม่อยากจะสุงสิงกับเขาอีกต่อไปจนกระทั่งวันหนึ่งนะฮะมันมีเด็กจากหมู่บ้านเนี่ยไปด่าเขาไปบูลลี่นะฮะหารู้ไหมว่านั่นคือการกระทำที่ผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงในชีวิตเลย มานางินะฮะจับไอเด็กคนนั้นฆ่าแล้วก็หมกไห และทำให้เขาเนี่ยรู้สึกปลาบปลื้มกับงานศิลปะชิ้นนี้เป็นอย่างมาก เหมือนกับตอนที่เขาเนี่ยได้เห็นศพพ่อแม่ของตัวเองไม่มีผิดเลย เรื่องนี้นะฮะไปถึงหูพ่อแม่ของเด็กที่ถูกฆ่าทั้งคู่ก็เลยเอาฉมวกแทงปลาเนี่ยมาจิ้มมานางินะฮะจนปางตาย แล้วก็ปล่อยทิ้งให้ทรมานไปแบบนั้นเลย ผ่านไปราวๆครึ่งวันนะฮะหรือ สิบสอง ชั่วโมง มานางิมันก็ยังไม่ตายฮะฝืนทนพิษบาดแผลไว้ได้ ประจวบกับจังหวะนั้นมุซันนะฮะเข้ามาเจอพอดี แล้วก็เปลี่ยนให้เขากลายเป็นอสูรไปในที่สุด แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาใช้เป็นเกียโกะนะฮะเกียโกะเนี่ยเป็นคนนำข่าวสารที่ซ่อนของหมู่บ้านช่างตีดาบไปมอบให้กับมุซันนั่นก็เลยทำให้มุซันนะฮะส่งเขาแล้วก็ฮังเทงูไปยืนยันว่าที่นั่นใช่จริงหรือเปล่า แล้วก็โจมตีหมู่บ้านนะฮะเพราะว่าหากช่างตีดาบตายกันหมดเนี่ยพวกเหล่านักล่าอสูรก็จะขาดอาวุธในการต่อสู้ไป โชคดีนะฮะที่ตอนนั้นทันจิโร่เกนยะมูอิจิโร่และก็มิซึริเนี่ยยังอยู่ที่นั่นพอดี ก็เลยทำให้มีคนพอที่จะปกป้องหมู่บ้านนั้นไว้ได้เกียโกะนะฮะใช้ไหของตัวเองเนี่ยในการจัดการเหล่าช่างตีดาบ และนำมาทำเป็นงานศิลป์อันบิดเบี้ยว แต่ชะตาได้กำหนดให้เขาได้ต้องมาเจอกับเสาหลักแห่งหมอกอย่างมูอิจิโร่นะฮะในการต่อสู้เนี่ยเกียโกะสามารถทำให้มูอิจิโร่ติดพิษชา และก็ขังมูอิจิโร่ไว้ในไหนรกวาลีได้สำเร็จ พอเห็นว่ามูอิจิโร่น่าจะไม่รอดแล้วนะฮะเขาก็จึงไปสนใจอย่างอื่นแทน นั่นก็คือฮากาเนซึกะที่กำลังรับดาบขึ้นสนิมอยู่ ซึ่งไอ้ดาบขึ้นสนิมเนี่ยมันมาจากหุ่นคาราคุริโยริอิจิเซโรชิกินะฮะ แท้ที่จริงแล้วดาบเล่มนี้ก็คือดาบของโยริอิจิตัวเป็นๆเลย แถมยังรับแบบเอาเป็นเอาตายโดยไม่สนใจเกียโกะเลยแม้แต่น้อย เนื่องจากว่าเกียโกะเนี่ยเป็นพวกบ้างานศิลป์เหมือนกันนะฮะ พอเห็นคนที่แบบมีสมาธิในการทำงานที่มากกว่าตนเนี่ยมันก็เลยแบบรู้สึกอิจฉาไง อยากจะขัดขวางการทำงานให้ได้ แต่ไม่ว่าจะเล่นงานเป็นหนักแค่ไหนนะฮะฮากาเนซึกะเนี่ยก็ยังคงรับดาบต่อไปโดยไม่ได้สนใจเขาเลยแม้แต่น้อยเอาจริงๆเนี่ยก็คือสามารถจะฆ่าในพริบตาเนี่ยมันก็ทำได้นะแต่ในฐานะศักดิ์ศรีคนที่เป็นศิลปินด้วยกันเนี่ยมันอยากจะบดขยี้เกียรติของอีกฝ่ายมากกว่าที่จะฆ่าทิ้งก็เลยจงใจแบบเล่นงานไม่ให้ถึงตายเพื่อที่จะให้อีกฝ่ายเนี่ยทิ้งงานให้ได้ไอ้สองคนนี้ก็คือมันอินดี้ชิบหายและก็เพราะเอาแต่เสียเวลากับฮาเนซึกะอยู่นี่แหละก็เลยทำให้มูอิจิโร่ที่โดนขังอยู่ในไหนรกวาลีเนี่ยออกมาได้นะฮะแถมไม่ได้ออกมาแบบธรรมดาด้วยแต่ออกมาพร้อมกับปานบนใบหน้าทั้งสองจึงได้ต่อสู้กันต่อในคราวนี้นะฮะมูอิจิโร่ที่บรรลุการปลดล็อกปานมาใช้แล้วก็ได้ดาบที่เหมาะมือมาใช้ด้วยทำให้การต่อสู้คราวนี้นะฮะเป็นหนังคนละม้วนกับเมื่อกี้เลยแม้ว่าเกียโกะนะฮะจะเผยร่างจริงก็ตามแต่มูอิจิโร่เนี่ยก็ยังดูเหมือนว่าจะเหนือกว่ามากสามารถตัดคอเกียโกะลงไปได้แม้ว่าจะอยู่ในสภาวะติดพิษอยู่ก็ตามปิดตำนานที่ไม่ได้มีอะไรน่าจดจำของอสูรข้างขึ้นที่ห้าไปโดยปริยายสำหรับในด้านนิสัยนะฮะเกียโกะเนี่ยเป็นพวกที่หลงไหลในงานศิลปะแบบบิดเบี้ยวมากๆชอบจับคนมาทำเป็นงานศิลปะผ่านไหของเขาซึ่งบอกเลยว่าไม่มีใครปลาบปลื้มกับงานของแม่งหรอกนอกจากนี้นะฮะเขายังเป็นคนขี้อิจฉาไม่อาจเห็นจิตรกรคนอื่นมาเก่งกว่าตัวเองได้รวมถึงไม่อาจยอมรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์แง่ลบที่มีต่อผลงานของเขาเองได้ด้วยถ้าหากมีคนมาว่างานของเขานะฮะว่าไม่สวยเนี่ยเขาจะโกรธมากแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะฮะก็ดูเหมือนว่าเขาจะยังมีน้ำใจและก็มิตรภาพให้กับเหล่าอสูรด้วยกันบ้างอยู่ยกตัวอย่างเช่นการที่เขาเนี่ยมอบไหบางไหนะฮะให้กับโดมะเอาไปเป็นของขวัญแต่โดมะเนี่ยก็เอาไปใช้ผิดๆนะฮะด้วยการนำเอาหัวของเหยื่อเนี่ยที่เขากินมาประดับไว้บนไหก็คือแบบตูไม่ได้ให้ไปเพื่อใช้แบบนั้นแต่เอาเหอะก็ไม่เป็นไรหรอกสำหรับในด้านพลังนะฮะเกียโกะเนี่ยไม่มีขานะฮะตามปกติเขาจึงจะไปไหนมาไหนด้วยการใช้ไหในการเคลื่อนที่ก็คือสปอร์ไหแล้วก็ไปโผล่อีกที่อีกไหหนึ่งอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งไหของเขาเนี่ยเกิดจากมนต์อสูรโลหิตสามารถใช้งานได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นการเสกพวกสัตว์ทะเลออกมาจากไหนะฮะซึ่งพวกสัตว์เหล่านี้เนี่ยก็จะมีความอันตรายที่แตกต่างกันไปแต่ละตัวเช่นปลาทองที่สามารถพ่นเข็มพิษที่ทำให้เป็นอัมพาตได้หรือหรือปลาทองยักษ์ที่มีพละกำลังมหาศาลสัตว์ทะเลเหล่านี้นะฮะมีพลังการฟื้นตัวที่รวดเร็วเป็นอย่างมากตัดหัวก็ไม่ตายเว้นแต่ว่าจะทำลายไหหรือว่าโอ่งที่ติดอยู่ตามตัวนะฮะเพราะว่ามันเป็นแหล่งพลังงานของพวกมันการใช้ไหดูดคนเข้าไปเพื่อกินข้างในก็ทำได้สามารถสร้างคุกน้ำจากไหเพื่อขังคนให้ขาดอากาศหายใจตายก็ทำได้วาร์ปจากไหหนึ่งไปยังอีกไหหนึ่งอย่างรวดเร็วซึ่งเกียโกะสามารถสร้างไหขึ้นมาในละแวกใกล้เคียงได้อย่างอิสระนะฮะเมื่อเขาเผยร่างจริงเนี่ยตัวของเขาจะปรากฏเกล็ดนะฮะเป็นเกล็ดคล้ายกับเกล็ดปลาซึ่งจะขึ้นตามส่วนต่างๆของร่างกายส่วนท่อนล่างก็จะออกมาคล้ายๆกับงู หากเขาสัมผัสสิ่งใดนะฮะในร่างนี้ทุกอย่างจะกลายเป็นปลา นั่นก็เลยทำให้ร่างนี้มีความอันตรายค่อนข้างมากเลย เพราะว่าโดนสัมผัสปุ๊บเราก็คือแพ้เลยฮะกลายเป็นปลา เจ้าตัวโมว่าเกล็ดที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยแข็งพอๆกับเพชรเลยนะฮะ แต่ไม่รู้ทำไมทำไมมันโดนตัดหัวง่ายจังเลยถ้าหากว่ามันแข็งขนาดนั้นเนี่ย ในเหล่าอสูรข้างขึ้นทั้งหมดนะฮะ เกียโกะเนี่ยผมมองว่าบทเนี่ยจืดที่สุดแล้วเท่านั้นไม่พอนะบทเนี่ยคือโคตรกากเลย ดาคิกับกิวทาโร่เนี่ยยังดูจะโหดสักกว่า แม้ว่าระดับจะต่ำกว่าก็ตาม airtime เนี่ยคือโคตรน้อย ถ้าเทียบกับฮังเทงูที่มาด้วยกันเนี่ยไอฮังเทงูเนี่ยแย่ง airtime ไปกว่าครึ่งเลย ในขณะที่ฮังเทงูนะฮะอาละวาดแบบบ้านแหกสาแหลกขาดทุกคนเนี่ยคือวุ่นวายกันมาก พี่แกเนี่ยเอาเวลาอันมีค่าไปแกล้งแค่ฮากาเนซึกะคนเดียว ถ้าผมเป็นมูซันนะฮะกลับมาเนี่ยเองโดนลดขั้นแน่ๆแหละ แทนที่จะรีบเอาเวลาเนี่ยไปฆ่าพวกช่างตีดาบ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อที่จะตัดกำลังพวกนักล่าอสูรใช่ไหมเองเอาเวลาเนี่ยมาแกล้งคนคนเดียวเนี่ยนะ แถมตอนมีโอกาสฆ่ามูอิจิโร่ให้ตายได้ เองก็ไม่ทำกับประมาทฮะขังไว้ในน้ำเฉยๆทำให้มูอิจิโร่เนี่ยมีโอกาสฟื้นตัวมาเอาคืนจนตัวเขาเองเนี่ยตายได้ เรียกได้ว่าเป็นอสูรข้างขึ้นที่น่าจะบทอนาถที่สุดละ ผลงานน้อยไม่พอยังแพ้เพราะว่าตัวเองประมาทอีก ถ้าหากว่ารีบฆ่ามูอิจิโร่แล้วก็ฮากาเนซึกะแต่แรกนะฮะ และค่อยไปช่วยฮังเทงูเนี่ยสู้กับพวกทันจิโร่ไอ้สองหน่อนี้บางทีนะฮะอาจจะเก็บทุกคนแถมทำลายหมู่บ้านช่างตีดาบได้ด้วยเลยก็ได้นะฮะแต่ทุกอย่างก็ต้องมาล่มเพราะว่าเองเนี่ยลีลาอยู่คนเดียว ผมจึงให้เกียโกะนะฮะเป็นข้างขึ้นที่ระทมที่สุดในเหล่าข้างขึ้นทุกคนที่เคยมีมา และก็ผมบอกเลยว่ามูซันตัดสินใจผิดมากที่ส่งเกียโกะไปกับฮังเทงู น่าจะส่งแบบพวกอาคาสะหรือไม่ก็โดมะไปกับฮังเทงูซะมากกว่า เพราะไม่งั้นแล้วก็ผมบอกเลยว่าหมู่บ้านตีดาบแล้วก็ทุกคนเนี่ยน่าจะตายหมดแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับพี่เกียโกะของเราในวันนี้ อสูรข้างขึ้นที่ระทมที่สุดแล้วเท่าที่เคยมีมา เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปกันแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ